เชิญพบกับมินิแฟชั่นโชว์จากเหล่านักกีฬาและเซเลบริตี้ได้เลยค่ะ
นางจะเดิน แต่ว่านางเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติแบบนู่นมาทางนู้น นู่นน่ะพี่มีน
ตอนนี้นะคะ
เอาละค่ะนี่นะคะเป็นแฟชั่นโชว์สุดพิเศษขอบคุณโมเดลทุกท่านนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเราให้น้องเชลินได้พักไปหาพี่บอลนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะขอต้อนรับค่ะน้องมีนนิชคุณขจรบริรักษ์ค่ะ เรามีน้องเชอรีนด้วยนะคะลูกของคุณประดอนศรีชาพันธ์นะคะน้องปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยค่ะ น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะคะโอ้โห
เทนนิส
สุดยอดนักกีฬาของเราแล้วก็นักแสดงโอ้โหเรียกว่าวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะขอเรียนเชิญคุณพนิดาสายสนธินะคะ Store Director for Central Chidlom Central Department Store Group นะคะ น้องๆยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเล็กซองอัมเบลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท CRC Sport จำกัดค่ะคุณวิยดาบูรณภากรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท CRC Sport จำกัดขอเรียนเชิญคุณอินทิราสิริผลสมสุขผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
พี่ก๊อฟเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมต้องขยับมั้งผมติดคน นั่ง ข้างบนเดี๋ยว One two one more please one two
โอเค take picture first and then you
กล้องหลังนะครับเชิญ ครับ
start the
กล้องนี้นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
หลายกล้องนะครับท่าน
ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปด้วยกันนะคะ 5 4 3 2 1 เอาละค่ะ เปิดแล้วนะคะรูปโฉมใหม่ Supersports เซ็นทรัลชิดลมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ และร่วมแสดงความยินดีไปด้วยกันค่ะ นี่นะคะ Supersports ใจกลางเมืองนะคะที่เราสามารถ ซื้อหานะคะอุปกรณ์กีฬาชั้นนำได้ที่นี่จบที่เดียวเลยนะคะ เอาละค่ะขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
เก็บก่อนได้ไหม
ในช็อตแรกค่ะ ท่านผู้บริหาร แล้วก็นักกีฬาและเซเลบริตี้ของเรานะคะ
โอเค ขยับนิดนึงครับ
ถ่ายภาพช็อตแรกก่อนนะคะ Say cheese
ขออนุญาตทุกท่านนะครับ
Take a
ครับ
การเป็นสักขีพยานในการเปิดซูเปอร์สปอร์ตสาขาเซ็นทรัลชิดลมไปด้วยกันนะคะ
โอเคครับผมพร้อมนะครับ one two one more please one two
ร้าน กีฬาใจกลางเมืองอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ นี่คือซูเปอร์สปอร์ตค่ะ
โอเคกล้องนี้ครับ
เป็นช็อตแรกนะคะ
นะครับ one two
สปอร์ตนะคะก็จะได้รู้ว่าทาง เซ็นทรัลชิดลมสาขานี้นะคะมี
one more one two
อุปกรณ์กีฬาอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ
Time up yes ขอคนแรกที yes โอเค good one two
รับรอง ว่าพรีเมียมนะคะสินค้า ระดับ high-end รวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะใจกลางเมืองเลยนะคะ
one more please โอเคกล้องอื่นไหมครับ
คุยกันดูว่าค่ะกับเทควันโดของเรากับโรงเรียนของเราเป็นยังไงบ้างเอาพูดคุยกันทั่วๆไปนิดนึง
ค่ะวันนี้ก็มาหานักเรียนเพิ่มค่ะ
ใครอยากเรียนเทควันโดกับน้องเทนนิสยกมือ
ค่ะก็
วิกลัว
ค่ะก็เป็นที่สอนเทควันโดค่ะตอนนี้เปิดยิมอยู่ที่แจ๊สกรีนประเวศค่ะแล้วก็ลิตเติ้ลวอล์กกรุงเทพกีฬาค่ะก็อยากให้คนสนใจมาเล่นกีฬาเยอะๆค่ะเพราะว่ากีฬาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ
และก็มีวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีนละคะลูก
ครับผม
เฮ้ย
เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงสอง สามีมา มีน
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างคะในวันนี้ในบรรยากาศที่มีคนมา
สวัสดีครับ
FC เลยมาหาเราเยอะแยะเลยเนาะ
ครับผมก็คนเยอะมากครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้เราหน่อยสิ
ขอฮะ
นะ
ขอเสียงกรี๊ดครับเขาขอเสียงกรี๊ด
และชวนทุกคนมา เยี่ยมเลยลูก ชวน FC เรามาเล่นกีฬาแล้วก็มาซื้อของกันนิดนึง
อยากเล่นกีฬาไหมครับ
เล่นบาส
หาอุปกรณ์กีฬาอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
หาคนสอนแล้วครับ
อ๋อ
สอนได้นะ
สอนได้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันในโซนบาสเกตบอลด้านในด้วยนะคะแต่ว่าอีกนิดนึงอยากให้แนะนำเพราะว่าน้องๆ FC ที่มาหรือท่านผู้มีเกียรติที่มาต้องการจะเลือกอุปกรณ์กีฬาเลือกเสื้อแมทช์อะไรอย่างเงี้ยมีเทคนิคยังไงให้ ทุกคนเขาเลือกได้แบบถูกใจบ้างคะ
ค่ะก็เลือกที่เหมาะสมกับตัวเราเราชอบสไตล์ไหนก็สามารถ
สไตล์ไหนคะ
เลือกดูได้หมดเลยเพราะเราก็เป็นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยไงคะ
<laughs>
ถ้าเป็นพี่อาร์พี่อาร์จะเลือกแบบไหนคะ
เป็นแฟชั่นค่ะ เออ inner น้องเทนนิสแนะนำวิธีการเลือกอุปกรณ์กีฬานิดนึงค่ะ
ค่ะก็คิดว่าต้องมาลองกับตัวค่ะ เป็นอย่างเช่นรองเท้าค่ะ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับรูปทรงเท้าของแต่ละคนค่ะ แล้วก็การใช้งานบางคนก็ใช้งานไม่เหมือนกัน อย่างบางคนชอบวิ่งชอบ weight ค่ะ ก็อยากให้มาเลือกที่ Supersports เนี่ยแหละค่ะ
อืมเนี่ยน่ารักทุกคนน้องมีนคะแนะนำวิธีการ match แบบเสื้อผ้าเราเนี้ยแบบหุยมันดูดีไปหมดเลยอะลูก
ครับก็ให้คน match ให้ครับ
โอเคมีผู้เชี่ยวชาญ match ให้
มีผู้เชี่ยวชาญครับแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันดูครับแต่จริงๆเมื่อวาน
ช่วยกันดู
ผมไปหาอุปกรณ์ที่จะใส่ลงแข่งในอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ แต่ผมไปช็อปที่ Supersports เหมือนกันแต่คนละสาขาเมื่อวานไปซื้อมาแล้วครับผม
อ่า สาขาเนี้ยพี่บอกเลยว่าปังเวอร์เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ
ได้เดี๋ยว ได้ได้ครับได้ครับ
ดูกันสองคนเนาะโอเค
ได้ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราได้เวลา store tour ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวน้องๆเดินตามนะผู้บริหารไปด้วยกันไหมคะ Let's go ถ้าพร้อม